กลโกงพัสดุ นะครับกลโกงพัสดุเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยตรวจสอบความน่าเชื่อถือก่อนตรวจสอบอะไรบ้างอันดับแรกชื่อร้านค้า
อืม ครับ อาๆ
บางทีเห็นสินค้าราคาถูกกดซื้อโอนไปเรียบร้อย
อือฮึ
โดนโกง
อ้าว
ทีนี้ต้องตรวจสอบชื่อร้านค้าและประวัติการขาย
อืม ครับ อืม
คือตามเพจตามช่องทางต่างๆเนี่ยเขาจะสามารถไปค้นดูประวัติการขายได้ว่า
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ขายมาแล้วกี่ปีกี่เดือน
อื
ไม่ใช่ว่าเพิ่งสร้างเพจมาแล้วก็มาขายของราคาถูกๆใช่เลื่อนลงไปดูข้างล่างหน่อยนึงใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งเห็นแก่ของถูก
มๆๆ ไปดูความ น่าเชื่อถือของเขาก่อนใช่ไหม อือๆๆ
<laughs>
ครับ
นะครับแล้วก็อันเนี้ยเขาบอกว่าควรจะขอชื่อหรือหลักฐานเพื่อยืนยันตัวตนไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือบัญชีเงินฝาก ผมว่าอันเนี้ย มิจฉาชีพเขาก็ปลอมได้
อื
แต่สำคัญก็คือชื่อของบัตรประชาชนกับชื่อบัญชีเงินฝากมันควรจะต้องตรงกัน
มๆๆๆ อา
คือถ้าตรงกันเนี่ยโอเคยังเชื่อใจได้อย่างหนึ่งว่าไม่ใช่เป็นการปลอมบัญชีหรือว่าปลอมบัตรประชาชนมาใช่ไหม
อืมๆๆ ครับ อือฮึ อืมๆๆ
นะครับ ซึ่งกลโกงพัสดุเนี่ยเขาบอกว่า หลักๆมันมีอยู่3รูปแบบ
ครับ
นะครับ ข้อแรกคือของผิดกฎหมายนะฮะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีของกฎหมายผิดกฎหมายส่งมาอย่าเพิ่งไปเซ็นรับ
อืม
นะครับอย่าเพิ่งไปเซ็นรับ สังเกตชื่อผู้รับผู้ส่งว่า
ครับ
มีพิรุธน่าสงสัยหรือไม่นะครับสอบถามเจ้าของพัสดุก่อนมารับพัสดุแทนทุกครั้งคือบางทีว่าสมมติพัสดุมาถึงพี่ออฟแต่พี่ออฟไม่อยู่
อืม ครับ อา
ผมอยู่แทน
อืมๆ
ผมก็ยังไม่ควรที่จะไปเซ็นรับ
อืม
อันเนี้ยผู้สูงอายุต้องระวังให้ดี เพราะว่าบางทีจะมาในรูปแบบของ
อืม
พัสดุคนรู้จัก
ครับ
อย่างเงี้ยถ้าไม่ชัวร์โทรไปถามก่อน
อาๆๆ
ได้สั่งหรือเปล่าไอ้สินค้าชิ้นเนี้ยเพราะถ้าเกิดว่าโอนเงินไปแล้วเนี่ยจ่ายเงินไปเนี่ยมันเป็นการเก็บเงินปลายทางจ่ายแล้วไปเลยนะ
อืม อืม อืม
ต่อให้ชิ้นละแค่100 200แต่ถ้าเขาหลอกอย่างเงี้ยได้เป็นพันคนมันก็เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกัน
ครับ ใช่
ต่อมากลโกงรูปแบบที่2คือพัสดุเก็บเงินปลายทางนะครับก็ตรวจสอบเหมือนกันว่าได้สั่งหรือเปล่าชื่อผู้รับผู้ส่งสอบถามเหมือนกันและกลโกงที่3คือจะโทรมาหลอกว่ามีพัสดุจากต่างประเทศอันนี้ช่วงแรกๆเลยกลโกงมิจฉาชีพช่วงแรกๆพัสดุจากต่างประเทศให้โอนเงินเพื่อรับพัสดุนั้นอย่ารับเด็ดขาด
อืม อื ม อืมๆๆๆครับ อืม อืม
นะครับถ้าไม่ได้มีญาติมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยอย่ารับ
แต่เคสที่น้องเก่งบอกในเรื่องของผู้สูงอายุที่อยู่บ้านเนาะ
อืม
บางทีท่านก็อาจจะไม่รู้ว่าแต่เขามีกำลังจ่ายไงมือพร้อมจ่าย
อืม บางทีแค่100 200อาจ่ายไปเถอะ
อาจ่ายไปก่อนอะไรเงี้ยแต่จริงๆนะครับอย่างที่บอกท่านผู้ชมคือดูให้ละเอียดหน่อยเนาะ
เออ อืม
คุณพี่คุณพี่คุณพี่คุณน้าคุณอานะครับดูให้ละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว
ครับ อืม
กลายเป็นว่าเราก็ต้องไปเสียรู้เขาอีก
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ